ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะฮะกับ Pedtidgame วันนี้เราจะมาลงมังกรอัปมงคลระดับสูงกันครับ และเราจะมาทำ challenge ที่ได้อาวุธด้วยนะครับ เรามาดูเงื่อนไขของการทำ challenge กันก่อนเลยดีกว่า อันนี้นะฮะเป็นของอามังกรอัปมงคลระดับสูงนะครับทำ challenge กัน เริ่มแล้วเราก็ทำ mark จุดอย่างที่ผมทำได้เลยนะฮะ mark จุดแบบนี้เลยครับ เพื่อที่เราจะมายืนนะฮะ เว้นสีฟ้าไว้นะครับ เอาไว้ให้แท้งยืนนะ มาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ตอนนี้เรากำลังจะแบ่งการยืน position กันอยู่นะครับ เพราะว่าใน phase อ่ามันจะมีบาง phase ที่เราต้องมายืนเรียงกันอย่างนี้นะครับ เพื่อไม่ให้โดน damage นะฮะ มาเราก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มแรกตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ตีบอสไปเลยครับรีด damage กับบอสไปเลย พยายามอยู่หลังดังบอสไว้นะครับ อยู่ตรงหางเอาไว้อยู่ตรงตูดบอสนั่นเองนะฮะ เพื่อไม่ให้เพื่อให้โดน damage ให้น้อยที่สุดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆลองเห็นนะฮะแสงสีทองที่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเสานั่นเองนะครับเอ่อภารกิจแรกของเราคือห้ามมอนตัวนี้ครับ
Switch target.
ตีเสานะครับ มันจะมีทั้งหมด สาม จุดนะฮะเราลองดูกันต่อเลยเห็นไหมเสาตรงนี้นะครับ ห้ามให้มันตีเด็ดขาดเลยนะครับ แม้แต่ทีเดียวก็คือภารกิจจะไม่สำเร็จเลยนะฮะต่อไปก็หลบเอ่ออุกกาบาตบนพื้นครับเท่านั้นเองครับเพื่อนๆก็สามารถหลบกันได้อยู่แล้ว พอเสร็จแล้วนะครับจะมีอีกเสาขึ้นนะฮะด้านทางซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวรอดูนะฮะแสงสีทองอยู่ตรงที่ผม mark ให้ดูเนี่ยฮะตรงเนี้ยมันเริ่มแล้วนะฮะเราต้องรีบไปตีนะครับไปครับ เราก็ไปตีมอนเลยครับ ไม่ให้มันตีเสานะครับเราจะมีด้านหลังอีกอันหนึ่งผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับ ดูตามคลิปไปก่อนเลยดีกว่า พอเสร็จแล้วเนี่ยครับบอสมันจะใช้ท่าผลักลมนะฮะทำให้เรากระเด็น เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่หลังบอสครับ อยู่หลังบอสให้มากที่สุดนะครับ แทงเองก็เหมือนกันนะต้องสลับกันมายืนนะครับนะฮะแทงเริ่มเข้ามาแล้ว ตรงนี้ถ้าไม่มายืนนะครับ เราจะเดินตก map นะครับ แล้วเราก็ตายเสร็จแล้วรีบวิ่งเลยครับ รีบวิ่งนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ มันมีพายุลมนะครับ หลบดีๆนะครับ ไม่งั้นเอ่อไม่งั้นติด stun นะครับ แล้วเราก็ตีไปเลยครับ burst damage ไปเลยครับ จากนี้สักพักนะฮะให้เราเก็บอ่าให้เราเก็บพวก skill เอาไว้แรงๆเก็บเอาไว้ก่อนนะฮะมาแล้วครับ เสาอีกอันมาแล้วไปแล้วครับ
Switch target.
เสาจะมีทั้งหมดสามต้นนะครับ เราต้องคอยโฟกัสดีนะครับ แล้วก็ตีมอนครับ แล้วก็กลับมาตีบอสเหมือนเดิม พยายามอย่าให้ monster นะครับ ตีเสาแม้แต่ทีเดียวนะครับ ไม่งั้นภารกิจไม่ผ่านนะ เราจะไม่ได้อาวุธนะครับ นี่ครับพอ phase นี้ครับบอสมันจะล้มนะถ้าเราเก็บท่าใหญ่ๆเอาไว้ burst damage กับบอสได้เลยครับ หรือว่าเพื่อนๆเอ่อที่มี buff นะครับ เก็บเอาไว้เลยครับ แล้วก็ burst damage ครับ burst damage ให้แรงที่สุดให้เท่าที่จะทำได้นะครับเลือดลดเลือดบอสให้มากที่สุดเลยครับตอนนี้ ต่อไปจะเข้า phase ต่อไปนะครับ ตอนนี้เสาของเราจะมีเกาะเห็นไหมฮะ เราต้องตีเกาะทิ้งก่อนครับ ไปครับเพื่อนๆ ไปตีเกาะกันเลย ตีเกาะเสร็จจะวน loop แบบเดิมนะครับ จะมี monster ออกมานะฮะ ตามเสาที่เราตีเกาะเนี่ยฮะ ตีครับเหมือนเดิมครับ ไม่ให้มันไปตีเสานะครับ เสร็จแล้วเรามายืนเป็นเป็นบอยแบนด์กันได้เลยครับ ยืนตามจุดที่ mark เลยครับ เพราะว่ามันจะมีวงตรงพื้นเรานะครับ เนี่ยฮะจะสังเกตเห็นไหมครับ รอจนกว่าจะเป็นพื้นลาวานะครับ แล้วเราค่อยเดินออก ให้บอลมันกระจายไปก่อนครับ เนี่ยพื้นลาวาเสร็จแล้วเดินออกได้เลยครับ อ่า แค่นี้เลย เพื่อไม่ให้ลูกบอลนะครับ ที่มันกระจายไปโดนเพื่อนนะฮะ เราต้องยืนเรียงกันแบบนี้นะครับ หรืออยู่ด้านหน้าของเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ห้ามอยู่เฉียงนะ แล้วตอนนี้นะครับ บอสมันก็จะผลักเราอีกรอบนะครับ แต่ทีนี้เราจะไม่วิ่งเข้านะครับ ให้วิ่งออกครับ วิ่งออกมาจะมีเส้นขอบอยู่เห็นไหมครับ ให้อยู่ตรงเส้นขอบพอดีนะครับ พวกแท้งนะครับ ไปแท้งบอสเหมือนเดิม เราจะทำการตีเสาต่อครับ ให้ครบสองต้นนะครับ เพื่อเคลียร์เสาก่อน เนี่ยฮะ ตีเลยครับ แล้วก็จะมี monster เกิดมาเหมือนเดิมครับ เคลียร์ monster ครับ อ่า ระวังพายุเว้ยนะ ติดอันนะครับ เสร็จแล้วเรารีบวิ่งไปเลยครับ เพื่อไปตีเสาอีกต้น ต่อไปมันจะเป็น mechanic เอ่อ ลูกบอลสอง เอ่อ สองอันนะครับ วิ่งนะครับ วิ่งตามเราให้ ให้มันชนกันพอดีนะครับ มันถึงจะหายนะครับ ไม่งั้นเราจะโดนลดเลือดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ต้องให้คนเป็นนิดนึง อ่ะ อันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้มันจะแจก buff นะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ยืนเลยครับ ห่างๆกับเพื่อนไว้ก็ได้ก็ดี ปึ้ม แล้วมันจะเป็น monster ออกมา ก็เคลียร์เหมือนเดิมครับ เคลียร์ลูกบอล เคลียร์ monster ให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อว่า phase ต่อไปมันจะเป็น อ่า ลูกบอลนะครับ เนี่ยฮะ ลูกบอลออกมาแล้ว สีทองกับสีม่วงครับ ให้มันชนกันครับ ทำยังไงได้ครับ ให้วิ่งเป็นตัว X ให้ชนกันอย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะสลายไป แล้วเราก็ตีบอสไปได้เลยครับ mechanic บอสก็คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะฮะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือ อ่า monster ห้ามให้มันตีเสาเด็ดขาดนะครับ แล้วก็ boost damage ไปเลยครับ อ่า นี่ครับ บอสมันจะน็อกดาวน์อยู่แล้วนะครับ แต่ก็เก็บ skill เอาไว้ครับ เก็บ skill เก็บพวก ulti หรือ buff อะไรพวกนี้เอาไว้ แล้วซัดกับบอสไปเลยครับ ผมว่า damage ของคนในทีมก็สำคัญนะฮะ เออเลยครับ โดนผลักอีกแล้ว รอบนี้ครับ วิ่งไปเหมือนเดิมเลยนะครับ วิ่งกลับไปครับ ให้ทันนะฮะ ระวังโดนพายุด้วยนะครับ เออ เพื่อนๆก็โดนกันหลายคนเลย มันจะติด stun นะฮะ แล้วเราก็ตีบอสไปเลยครับ ตอนนี้ไม่ต้องสนใจอะไรแล้วครับ ตีบอสอัด damage ให้กับบอสให้เร็วที่สุดครับ อันนี้อยู่เดินออกครับ เห็นไหม อันนี้ที่ผมโดนนะครับ ผมพยายามไปเดินออกไม่ให้เพื่อนโดน damage ไปด้วยนะฮะ บึ้ง เห็นไหม ถ้าวิ่งออกไม่ทันเพื่อนก็จะโดนไปด้วยเหมือนกัน นะฮะ นี่ก็ตีมอนเลยครับ ครับผม ตอนนี้บอสก็เริ่มใกล้ตายแล้วนะครับ เราก็ burst damage ไปเลยครับ พอบอพอบอสเริ่มใกล้ตายนะครับ มันเรา มันจะทำให้เรายืนบอยแบนด์กันอีกครั้งนะฮะ ก็คือจะเป็นวงแบบนี้นะฮะ เราก็ยืนเอาไว้ เหมือนเดิมนะครับ พยายามให้ อ่า พอกระจายเสร็จปุ๊บ ตีต่อได้เลยครับ มันจะไม่มีวงลาวาขึ้นนะฮะ รอบที่สอง แล้วเราก็ตีบอสเลยครับ ได้แล้วทุกคน สู้ๆ วงลาวาลงพื้นนี่ก็หลบเหมือนเดิมเลยครับ พยายามเดินออกไม่ให้โดนเพื่อนด้วยนะ จบแล้วครับ เป็นไงบ้างครับกับมังกรอัปมงคลระดับสูง เราตอนที่ผมลงเนี่ยผมช้านิดนึงเพราะว่าผมจะทำภารกิจด้วยนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวจะโปรยความสำเร็จให้ดู นี่นั่นเองครับอาวุธ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ